สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันในเกม Tank Battle หรือ MWT Tank Battle กันอีกหนึ่งครั้งครับผม ซึ่งครั้งนี้บอกได้เลยว่าเดือดกันอีกแล้ว ในเมื่อผมลงคลิปที่ไรเนี่ยมันต้องเดือดทุกคนนะครับ หลังจากที่ทำกิจกรรมฤดูหนาว หรือกิจกรรมหิมะต่างๆ นานาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ผมก็มีเหรียญเยอะ แล้วก็ภารกิจก็ดำเนินการไปได้อย่างดี และที่สำคัญ นะครับ ก็ได้รถถังเบาฟรีมา1คันทุกคนนี่เป็นเหตุของคลิปนี้เลย ผมจะพาไปดูครับก็คือคันนี้ฮะรถถังเบาคันนี้ครับนะที่ผมคาดว่าทุกคนก็น่าจะได้รับนะ มันเป็นรถถังฟรีอ่ะทุกคนนะครับตอนที่ผมได้รับจำไม่ได้แล้วว่าได้รับมาด้วยสาเหตุใด เหมือนกับเลเวลมันขึ้นแล้วมันก็ได้รับมั้งรถถังคันนี้ครับนะเป็นรถถังเบานะทุกคนก็เรียกได้ว่า คือยังไงอะ มันเองก็ไม่ได้แข็งแกร่งนะครับประการใดนะครับแล้วก็ ไม่ได้ยิงแรงอะไรมากมายมันก็รถถังเบาทั่วๆไปแต่สิ่งที่ผมนำกลับมาเล่นนะครับที่ผมเล่นก็คือที่ผมสนใจนะครับมันคือมีการยิงจรวดทุกคน มันยิงจรวดได้นะครับเนี่ย ผมก็เลยเฮ้ย มันก็น่าสนใจนะยิงจรวดมันเป็นยังไงอยากจะรู้นะครับและผมก็เลยทำการอัปเกรดครับนะให้พอสมควรนะทุกคนก็เรียกได้ว่าอัปเกรดให้พอสมควรเสียดายเหรียญครับมีเหรียญเป็นพันตอนนี้เหลือแค่500แล้วอัปเกรดแค่เลือดนะทุกคนก็คือความทนทานความเร็วนะครับ แล้วก็ความเร็วในการถอยหลังการหมุนตัวเนี่ยเล็กน้อยแล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์เพิ่มเติมครับก็คือเป็นลูกกระสุนนะ เริ่มต้นครับให้มีความแรงขึ้นนั่นเองแล้วก็อัปเกรดความแม่นยำนะครับผมตัวนี้นะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็นำไปเล่นนี่แหละครับผมมันก็คือที่มาที่ไปของคลิปนี้นั่นเองกับรถถังเบา M3 แบ็คอะไรเนี่ย ใช่ไหมบูเลป่ะ อ่านไม่ออกทุกคนไม่ชัดเจน นี่ครับ มันชื่อรุ่นไหนอะ หลายๆคนใครทราบบ้างนี่ครับ M3 บาอะไรเนี่ยแบทเลเหรอ เบียดเลเหรอ BR บัตเลบัตเลด อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะเป็น M3 รถถังเบา M3 บัตเลด <laughs> ผมอ่านถูกป่าวะอ่านผิดเนี่ย ก็ขออภัยจริงๆนะทุกคนอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับผม บาแล้วกันนะบัตเลป่ะ อ่ะประมาณนี้นะครับก็คือจุดที่น่าสนใจสำหรับผมนะครับก็คือมันยิงจรวดได้ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาว่ามันดีไหมน่าเล่นหรือเปล่ายังไงก็คุยได้หมดนะครับก็ยอมรับความคิดเห็นทุกคนเลยนะครับก็สนุกสนานนะไม่ต้องด่ากันนะทุกคนเดี๋ยวไปดูความสนุกครับเวลาผมเล่นเนี่ย ผมรู้สึกสนุกจริงๆไปลุยกันเลยครับผม มาครับผมมาดูเกมแรกกันเลย เปิดฉากมานะครับผมก็แน่นอนเราเป็นรถถังเบา ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่ารถถังเบานั้นมันทำหน้าที่อะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆคือผมคิดว่าพอมันเบามันเร็วนะครับ แต่มันก็บาง เพราะฉะนั้นผมก็จะตามเพื่อนๆไปแล้วกันนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าต้องทำอะไร และที่สำคัญคันนี้มีโดรนด้วยทุกคน ผมไม่รู้นะ โดรนของมันเนี่ยสามารถขึ้นบินไปดูคู่ต่อสู้ได้ แล้วก็ยิงได้ด้วย แต่มันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับ จุดประสงค์ในการเล่นคันนี้ก็คืออย่างที่บอกฮะผมอยากจะได้ เห็นภาพการยิงด้วยจรวดนะครับ เข้าใส่คู่ต่อสู้แล้วแบบแตกแบบสะใจอะไรประมาณนี้ แต่ปรากฏว่าพอเล่นเข้าจริงๆเนี่ยโอ้ยมันก็เล่นยากเหมือนกันครับ แต่เกมนี้ฮะทำได้ดีมากๆ เดี๋ยวไปดูกันครับ ตามไปเรื่อยๆก่อนนะ ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับ เห็นในแผนที่แล้วอยู่ด้านหน้า อุ้ยนี่ฮะ ส่วนใหญ่เวลาเล่นเนี่ยเสร็จเครื่องบินนะครับผม นะครับ ถ้าไม่เสร็จเครื่องบินก็อัตราจรหรือไม่ก็รถถังธรรมดาเนี่ยยิงเราแบบแตกง่ายๆอ่ะทุกคน นะครับจังหวะนี้ครับมีศัตรูอยู่ตรงหน้าแล้วมาตรงนี้ครับ เนี่ยนะครับจับเป้าหมายครับ นี่ได้ยิงแบบชัดๆบุ้มมันเหมือนไม่เข้าเลยนะทุกคน มันยิงด้วยลูกฮีทนะทุกคน นะครับ มันไม่ใช่ลูก AP นะครับ มันเป็นลูกฮีทนะครับ ถ้ายิงไม่โดนจุดสำคัญนี่โหอันนี้โดนเต็มๆครับซัดลูกที่2ฮะบุ้ม แตกหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ยิงซ้ำแบบ ยิงหมดแม็กอะทุกคน นี่ครับยิงหมดแม็กไปเลยลืมบอกไปนะครับจรวดที่ผมใช้ยังไม่ได้อัปเกรดเลยนะครับ มีความแรงอย่างที่ติดมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะเพราะว่ามันเป็นสีม่วงทุกคนใช้เหรียญม่วงอัพเนี่ยยังไม่แน่ใจว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับก็เลยไม่ใช้อัพครับ นะเฮ้ยจังหวะนี้ครับมีศัตรูอยู่ด้านหน้าไม่กล้าโผล่ขึ้นมาครับแต่ด้านซ้ายเนี่ย3คันเลยทีเดียว เฮ้ยโผล่ไปยิงได้ไหมนี่จังหวะนี้ได้สวยๆกันแล้วทุกคน นะครับผมได้ยิงนะครับโดนไหม โดนเป้าหมายครับอันนี้เข้าเยอะ ลูกที่2ครับเกือบหมดหลอดและเพื่อนก็ซ้ำไปนะครับ ตามนั้นเลย ความสะใจเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จนะคือผมอยากเห็นแค่นี้แหละว่าจรวดมันวิ่งไปยังไง นะครับแล้วมันแรงไหมนะครับผม นะฮะอะไรประมาณนี้เลยเกมนี้ก็ซัดไปเรื่อยๆครับสวยมากๆนะไอ้คันนี้ไม่โผล่ครับแต่ไอ้คันหลังโผล่ทุกคนมาแล้วนะครับ นี่ครับคันหลังยิงใส่เลยครับผมซัดเข้าไปเต็มๆ2โอ้โห2ทีครับถ้าเป็นรถถังเบาด้วยกันหรือเป็นยานเกราะนี่ครับบอกได้เลยว่า2นัดเดี้ยงนี่ครับ2นัดเนี่ยถึงกับแตกกันเลยทีเดียวฮะ ตอนนี้ใช้ควันไปก่อนครับอีลุงตุงนางมองไม่เห็นอะไรเลยนะผมเองก็มองไม่เห็นอ้าวมีมาประชิดครับแต่เราอยู่ในทำเลที่ดีฮะเพราะว่ามีรถถังบังอยู่1คันนะซากอะครับจังหวะนี้ซัดเลยครับผมโดนไม่โดนครับโดนพื้น ยิงซ้ำเลยครับผมใกล้ๆแบบนี้ครับ โหลดอยู่โหลดเร็วใช้ได้5วิครับ จังหวะนี้ก็ยิงรัวๆซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งทีครับผมแตกซ้ำเข้าไปอีก <laughs> ก็ไม่รู้ว่ามันจะแตกไม่แตกครับยิงอย่างเดียวฮะจังหวะนั้นกลัวรถถังตัวเองระเบิดด้วยนะครับแต่จังหวะนี้โผล่ไม่โผล่ตรงนี้มันอยู่ใต้เนินนะทุกคน เขาไม่โผล่มาเลยนะครับมันอยู่ใต้เนินครับ จุดนี้ครับเรียกได้ว่าแตกกันเกลื่อนทั้งเพื่อนทั้งเรานะ ยังไงก็เพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าเฮ้ยรถถังจรวดจริงๆมันใช้ดีไหมนะครับมันติดอยู่ที่รถถังเบาไงไอเราก็ไม่เคยมีไงครับก็ถือว่าเป็นรถถังเบาคันแรกนะครับคันนี้อยู่ tier 2นะทุกคน นะครับอยู่ tier 2ด้วยนะครับ นะเป็นรถถังระดับ2ขีดหรือ tier 2นั่นเองไอ้มาอีกแล้วทุกคนยิงฮะโดนไหมโดนครับผมโอ้โห นี่ครับบึ้มแตก สวยๆกันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าถ้าเราไม่ตายก่อนเนี่ยเรามีโอกาสยิงคู่ต่อสู้แบบ damage แบบเน้นๆเลยนะ แต่ก็อย่างที่บอกครับมันเป็นหัวระเบิดเนี่ยทุกคน มันเป็นหัวระเบิดนะครับถึงอัตราการเจาะเกราะมันจะสูงแต่จริงๆมันก็เจาะไม่เข้าจังหวะนี้ครับยิง นี่ครับมาแล้วมาแล้วยิงไม่โดนเลยครับโอ้เร็วจัดโอ้โหแล้วก็ยิงใส่เราครับ จังหวะนี้ขอเล็งเน้นๆยิงครับผมหนึ่งนัดไปยิงโอ้โหแตก นะครับเฮ้ยมาอีกคันแล้วทุกคนทันไหมโอ้โหแล้ววิ่งมาแบบนี้ทันไม่ทันยิงใส่เลยครับผมต่อหน้าต่อตาครับเรียบร้อย ผมมาตายศัตรูตายไหมศัตรูไม่ตายนะครับเหมือนจะกำลังขยับอยู่นะครับแม่ ก็เรียกได้ว่า คุ้มค่ากับราคาที่อัพไปประมาณ500กว่าเหรียญ คือใช้เหรียญสีเขียวนะครับในการอัพไปก็ ประมาณ500 500 ถึง 600เหรียญนะครับไอ้คันตะกี้และตอนนี้ครับเก็บงานแล้วนะครับเก็บงานด้วย T55 นะครับผม นะครับ ไม่ใช่ T55 สิใช่ปะ ใช่นะครับ เก็บงานด้วยรถถังนะครับได้มีความเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าศัตรูนั้นอยู่ไกลนะเราเก็บไปได้หลายคันนะเมื่อกี้นี้สะใจจริงๆครับนะเดี๋ยวมาดูกันให้จบเกมครับ แล้วก็จะไปพูดความรู้สึกนะครับสำหรับการเล่นรถถังเบานะครับในเกมที่2เนาะเดี๋ยวดูเกมนี้ให้จบก่อนครับ นะถ้าผมพูดผิดไปก็ต้องขออภัยนะอันนี้ไม่ใช่ T55 นะครับผม นะครับ มาครับยึดจุดสัญญาณก่อนฮะเกมมันสูสีจัดนะทุกคน คือบางทีมันสูสีจัดแล้วเราไม่ได้ยึดจุดสัญญาณเนี่ยเราจะแพ้เอานะ นะครับเราก็ทำ damage ได้เยอะแล้วล่ะนะครับสบายใจแล้วแต่ถ้าชนะได้ด้วยเนี่ยมันจะยิ่งดีนะครับ ถ้าเกิดว่าทำ damage ได้อย่างเยอะแต่แพ้เนี่ย นะครับ อันนี้ T54 นะทุกคน ผมพูดผิดไปนะครับเมื่อกี้ว่า T55 นี่ครับ ไปครับ เฮ้ยมีเครื่องบินด้วยอันตรายนี่ฮะ ไอ้เครื่องบินนี่แหละตัวแสบนี่ครับ ต้องรอดักเครื่องบินก่อนนะทุกคน โผล่มาก็ยิงครับอุ้ยอันนี้กดผิดครับเป็นยิงปืนใหญ่นะทุกคน แม่ยิงโดนหน่อยเดียวครับบินไวเหลือเกินแล้วเขาบินต่ำมากเลยครับ โผล่มาก็ยิงครับยิงได้นิดๆหน่อยๆ โผล่มาก็ยิงครับโดนไหม <laughs> แม่เขาบินคล่องจริงๆครับบินม้วนไปม้วนมาแบบคล่องเลยนะ เนี่ยครับคล่องมากๆครับและข้างหน้ามาหนึ่งคันครับผมนี่จังหวะนี้ไปสิครับ ไม่สนแล้วนะครับตอนนี้ทีมของเรานำอยู่พอสมควรและยิงใส่ครับโอ้โห นัดนี้โดนเข้าไปเต็มๆสี่ข้างครับแล้วยิงซ้ำอีกทีถึงกับแตกกันเลยทีเดียวครับ สวยฮะ เฮ้ยงานนี้เก็บหลายคันนี่ครับผมและข้างหน้าครับตรงนี้ครับเห็นชัดๆอีกหนึ่งนี่ครับ ยิงเน้นๆครับผมซัดเข้าไปเต็มเลยนะครับผม ซัดเข้าไปอีก1เม็ดครับ สวยๆงานนี้แตกเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับเก็บไปได้อีกหนึ่งโอ้โหและข้างหน้าครับอีก2คัน แม่ถ้ามีเวลาเหลือโอ้โหซัดเข้าไปเต็มๆครับดอกนี้ อีกดอกทันไหมเปรี้ยงเรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่ง โอ้โหเก็บ damage ไปแบบรัวๆเกมนี้ทำได้ดีมากๆ7คันรวดครับโอ้โหสวย สวยมากตั้งแต่เล่นมาก็มีเกมนี้เลยครับผมที่รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ยิงได้เยอะมากๆนะครับ7คันรวดกันเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูเกมที่2ครับทุกคน นะครับแล้วก็จะพูดถึงความรู้สึกในการเล่นรถถังเบาของผมนะครับ ก็การเล่นรถถังเบาของผมนั้นบอกได้เลยว่าก็สนุกดีนะครับมันเคลื่อนที่ได้เร็วแต่ก็อย่างที่บอกครับมันรู้สึกอึดอัดไปด้วยในตัวนะครับเพราะระแวงไปหมดเลยเนื่องจากว่ามันโดนยิงใครยิงมันก็แตกง่ายอ่ะเพราะว่ามันบางเลยครับแล้วก็มีความสนุกตอนที่เราใช้จรวดยิงคู่ต่อสู้ได้เห็นคู่ต่อสู้แตกเนี่ยมันเป็นความเขาเรียกว่า เวลาเรายิงจรวดหรือยิง missile เนี่ยมันจะมีความตื่นเต้นนะครับผมก็คือเห็นจรวดพุ่งไปแล้วโดนศัตรูเนี่ยโดนไม่โดนโดนไม่โดนแล้วก็ลุ้นใช่ไหมโดนแล้วจะทำ damage ได้เยอะไม่เยอะยังไงเนี่ยเราก็ลุ้นไปด้วย นะครับ แล้วก็ต้องระแวงระวังมากๆเดี๋ยวดูเกมนี้นะครับเป็นอะไรที่บอกความรู้สึกได้เป็นอย่างดี ระแวงทั้งเครื่องบินระแวงทั้งรถถังนะครับจังหวะที่เห็นคู่ต่อสู้น้อยๆเนี่ย นะครับยิงไม่ได้เลยนะครับอย่างเงี้ยยิงเข้าไปเนี่ย ปึ๊บเนี่ย เหมือนไม่เข้าอ่ะทุกคน นะครับ เหมือนมันยิงไม่เข้านะครับเพราะว่ามันเป็นลูกฮีทอย่างที่บอก พอเป็นลูกฮีทเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะระเบิดเนาะ นะครับถึงอัตราการเจาะเกราะเนี่ยมันจะหนาก็จริงเอ้ยจะเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าเวลายิงเข้าจริงๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้าถ้าเกิดบวกกับรถถังนะรถถังหลักอะไรประเภทนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดยิงกับยานเกราะหรือยิงกับรถถังเบาด้วยกันเนี่ย บอกได้เลยว่าเจ็บจริงครับ เพราะแรงระเบิดนั่นเองดูจังหวะนี้ให้ดีครับ ผมไม่กล้าออกไปเลยนะครับกลัวเครื่องบินด้วยกลัวอะไรด้วยเนี่ยดูเลยครับแอบอยู่ตรงนี้เลยนี่ครับ เพราะว่ากว่าจะได้คลิปที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โห เล่นมาหลายตอนหลายครั้งครับแตกง่ายๆเลยนี่ครับ ด้วยความบางครับอุ้ย นี่ครับโดนยิงอีกแล้วทุกคน พอโดนยิงเสร็จก็ใช้ควันครับ นะใช้ควันช่วยได้นะครับแอบไว้ก่อนเนี่ยครับส่วนใหญ่เวลาเล่นรถถังเบาทีไรผมเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ตลอดนะครับ อึกอักไรแอบอึกอักไรแอบนี่ครับ ไม่ค่อยได้บู๊ได้บวกเท่าไหร่มีเกมแรกนะครับบวกเต็มๆนี่ครับเกมนี้เนี่ยผมขี่ตามเขาไม่ทันนะทุกคนคือตามเพื่อนไม่ทันนะครับ ก็เลย อยู่ในจุดที่ค่อนข้างอันตรายและตอนนี้ผมก็หาไม่เจอว่าใครยิงผมด้วยนะครับ นี่ฮะมีจุดแดงๆครับไปทางขวาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ โดรนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับหาไม่เจอนะนี่ครับแต่เห็นเป็นรถถังนะครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวลองมาดูครับว่าผมจะยิงได้สักคันไหมเกมนี้ ก็เก็บมาให้ดูครับมีทั้งเกมที่เราเล่นได้อย่างดีแล้วก็เกมที่เราเล่นแล้วแบบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยมันมีตลอดนะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็เข้ามือมั่งไม่เข้ามือมั่งจังหวะนี้เห็นชัดๆครับนะ ยิงด้วยจรวดเลยครับผมงานนี้ ไม่โดนโอ้โดนครับแต่ไม่เข้าเห็นไหมทุกคน โดนหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแต่หลบไว้ก่อนครับ แล้วจังหวะนี้ติดกำแพงครับ อันนี้ยิงกระสุนให้หมดไปเฉยๆนะครับ จะได้โหลดใหม่ฮะ โดนนิดโดนหน่อยนี่เลือดหายไปครึ่งเลยนะ ต้องระวังอย่างมากเลยครับคนที่เพื่อนๆที่เล่นรถถังเบาเก่งๆเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะสอนผมเล่นด้วยกันได้นะครับลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาดูนะครับว่าเฮ้ยรถถังเบามันต้องยังไงแต่ผมคิดว่ารถถังเบายังไงมันก็น่าจะเป็นหน่วยสนับสนุนเนาะหรือไม่ก็ลาดตระเวนนะครับหาศัตรูหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นนะเพราะวิ่งเร็วไงจังหวะนี้เห็นเต็มๆครับวิ่งเข้ามาหนึ่งคันแบบนี้อ้าวแล้วยิงติดทุกคนโอ้โห ยิงจรวดลูกสุดท้ายครับยิงติดกำแพงที่อยู่ซ้ายมือนะครับ ให้ตายเถอะ แล้วยิงตรงนี้ครับไม่รู้โดนหรือเปล่า โดนครับ เหมือนจะโดนนะทุกคนแต่อยู่ในกลุ่มควันครับมองไม่เห็น เพื่อนเก็บหมดอีกแล้วนะครับแม่ แล้วก็ระแวงเครื่องบินครับเหมือนเดิม ระแวงไปหมดเลยนะครับไอ้เครื่องบินนี่เจอแล้ว นี่ครับโอ้โหแล้วบินเร็วมากเลยครับ นี่ฮะบินโคตรเร็ว แวบดูครับเขาบินเก่งกันจังเลยนะเครื่องบินยิงครับ ยิงฮะ เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะเครื่องบินมันบินโอ้โหแล้วมันยังไงอ้าว เขาทำอะไรลงไปอ่ะเขาทำอะไรอ่ะงงครับตรงนี้ <laughs> ร่วงใช่ไหมโดนยิงร่วงใช่ไหม จังหวะนี้ครับศัตรูยังไม่เติมเข้ามาแล้วครับผม ก็พยายามนะครับเดินหน้าไปหาเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับรู้แล้วว่า ต้องระวังทางซ้ายครับถ้าเกิดว่าเรายิง เราอยู่ชิดกำแพงทางซ้ายเนี่ยจรวดของเรามีโอกาสติดนี่ครับเพราะฉะนั้นเราต้อง นะครับยิงเบี่ยงซ้ายนิดนึงนะครับ อ้าวไม่ทันทุกคนแตกแล้ว นี่ครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจรวดที่ยิงไปเนี่ยมันสามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้เปล่านะไอ้อย่างเนี้ยเนินต่ำๆอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับผมว่ามันสามารถแบบเลี้ยวหลบสักนิดนึงไหมหรือว่ายังไง จังหวะนี้ครับแม่ คืออยู่ทางซ้ายนะครับ ถ้าเกิดเราโผล่ไปมันก็โผล่เยอะนะ นี่ครับ ถ้าโผล่ไปก็โผล่เยอะ ตัดสินใจครับ เกมกำลังจะจบนะ ขอโผล่ไปเต็มคันเลยแล้วกัน โอ้โหดูมันบินเฉียดหัวเราไปเลยนะครับ จังหวะนี้ครับ มองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเป็นจุดขาวๆแบบนี้ยิงเข้าไปครับ บึ้ม เหมือนจะไม่โดนหรือยังไงไม่รู้อ๋อโดนเพื่อน นี่ครับ เพื่อนเพิ่งขี่ออกไปตะกี้ยิงไปอีกลูกครับ บึ้ม โดนครับ สวยๆฮะ เกมจบเลยทุกคน ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้แหมเกมนี้ก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ และเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับความมันแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เอาไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ